โอ้ย มันๆแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนก็ตกว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้อง อ๋อนี่พี่น้อง นี่กูในมืออีกนี่ มือจนบาดนี่ เสียมขุดเอา จักซ้ำในพี่น้องเอ้ย ซ้ำโปรตีนเลย สบายดีนะพี่น้อง เมื่อนี้ เอาผ้ามาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกเนาะ ฝนก็ตกกว่าฝนนี่ เอาตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกแล้ว ตอนแรกนี่มาเก็บเห็ดปวกเนาะ มาติดตามกันเนาะว่าสิได้ เห็ดปวกมากินบ่มื้อนี้ ไปกันเลย โอ้เห็นแล้วพี่น้อง นี่นี่เห็ดปวกนี่ โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย งามเลยบ่ หมุน หมุนเข้ามาใกล้ๆก่อนพี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่ อ๋อสองดอกนี่งามพี่น้อง โอ้เห็ดปีนี่งามดี เห็ดปวกงอนแรกเลยพี่น้องนี่ อ๋อมีดอกงาม อ๋อผมพี่น้องอยู่รวมผม โอ้โหเห็นบ่ โอ้ย มันมันแล้วพี่น้องไอ้มันนี่ ฝนกระตกว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้อง จวดจวด เอามาเก็บกันเลยพี่น้องเนาะ โอ้งามเลยพี่น้องเลย อ๋อพี่น้อง โอ้งามหลายพี่น้องเอ้ย อืม จีบขึ้นมาเบิดเงามันนี่เลย พี่น้องอ๋อ นี่ งามหลาย ดอกใหญ่ อ๋อพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่งาม ก็แต่ฝนเช้าตกพี่น้อง ฝนตกเมื่อกี้นี่เนาะ ตอนเราเห็นใหม่ๆนะพอดีฝนตกเลย เคยถาฝนเช้า อืมสองดอกนี่ใหญ่พี่น้องเลย อ๋อนี่ ใหญ่กว่านิ้วมือพี่น้อง โอ้ยเอาเกือบบดพี่น้องเลย แต่แต่ดอกมันใหญ่ โอ้ยหมดพี่น้องเลย อ๋อ ดอกใหญ่พี่น้องเลยนี่ เกือบเหยียบ อ๋อนี่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลย ฮักก็เคยเก็บครั้งแรกเลยนี่พี่น้องเห็ดปวกกันนี่ แต่เก่าเคยเก็บแต่เห็ดปวกจิก อันนี้เห็ดปวกใหญ่นี่ฮักก็เคยเก็บ ปีนี้ปีแรกเลย โอ้อันนี้เห็ดจะเห็ดยังเห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งหอมพี่น้อง อยู่น้ำกันเอา โอ้โคตรใหญ่เลยดอกมันนี่พี่น้องเลย โอ้ย อ๋อพี่น้องเลย นี่ การช้ำอยู่มือ อ๋อนี่พี่น้องเลย อืม การก็ลึกๆการก็ใหญ่ๆยาวๆพี่น้องนี่ การขาดซ้ำ อ๋อ เห็นไหมพี่น้องนี่ เฮ็ดปีนี้ออกแต่หัวปีแล้วพี่น้องเอ้ย มาประทันดำซ้ำ ได้กินเห็ดปวกก่อนเลย ออกแต่หัวปีมันออกลายอีก พี่น้อง งามเลย โอ้นี่พี่น้องกำลังออกมาเลยนี่ กำลังผลนี่ เห็นไหมพี่น้อง เด้อให้จิบมั้งเด้อ เห็นไหมพี่น้องนี่ ก็พ่นเห็นแต่ปลายมันนี่ โอ้ นี่ดอกนี้กัน นี่ โอ้ดอกงามพี่น้องเอ้ย จะอ่อนดิ อืมพี่น้อง สุดงาม ดูพี่น้องดอกแคทนี่พี่น้อง อ๋อ อ่อนจะได้เฮ็ดเอ้ย พี่น้อง สี่ดอกเต็มฝ่ามือเลยนี่ โอ้ ความใหญ่ ดอกเฮ็ดอ๋อ นี่พี่น้องเฮ็ดดอกเฮ็ดนี่ นี่ นี่นี่โอ้ ดอกเฮ็ดตุย อ๋อ โอ้นี่มันดอกเฮ็ดพี่น้อง อ๋อนี่พี่น้อง นี่กูในมืออีกนี่ อ๋อเห็ดรุ่นนี้จะมาใหญ่แท้ อ๋อนี่พี่น้อง ยังบ่เบิด คิดว่าเบิดแล้ว ยังมีอยู่นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ กำลังผดเลยนี่พ่อ นี่ คิดว่าเบิดแล้วยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย อืมนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ปวดดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย อ้าว อ๋อพี่ดอกนี้พี่น้อง บ่เห็นดอกนี่ อ๋อ มือจนบาดพี่น้องเอ้ยจิ้มเห็ด นี่พี่น้องนี่ มือจนบาดนี่ เสียมบาดมือพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ็บมือพี่น้องเอ้ย งัดแห้งโพดดินแข็งโพด เสียบอะไรก็ชัดไปกันแห้งพี่น้องเอ้ย มือจนพ่วง จนโปกจนโลกจนลอกเบิด จนนี่ดอกจะบานเลยพี่น้องเอ้ย มึงไหนพี่น้องมือนะ เห็นไหมนี่ เก็บเห็ดมานี่ โหดเลยมือจน มันนั่น มือจนโปกหมดพี่น้องเอ้ย พอเฮ็ดงานเถื่อเดียวมือโปกซับ ตัวนี้มันกะมันชูงอะเนาะเอาสิหักเอา จะง่าย ว่ามือเฮากับโปก เห็ดปวกเฮานี่ พอหมูหนึ่ง นี่ ได้อยู่หมองโลปลายโลครึ่งพี่น้อง ฝนก็ตกพอฝน มือก็เจ็บ เก็บเลยนะ กินพี่ก่อนนะ ติดตามกล่องเลย เอาดอกงามเลยก่อนอ๋อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เสียมขุดเอา
ขุดก็บ่ลง
จักซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ดอกซ้ำ โปรตีนนี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่ โอ้ยผม
มันเกี่ยวกันแปะ
ขุดเอาพี่น้องเอ้ยจักซ้ำได้
ซ้ำซ้ำบ่ปกติ
ซ้ำโปรตีนเลย นี่น้องนี่ครับ เห็นอยู่บ่เห็นนะนี่นี่นี่ อ๋อกาดนี่ ซ้ำโปรตีนนี้ ตัวนี้อ่อนเนี่ยเนาะ จักซ้ำได้พี่น้องเอ้ย ขุดเอา นี่นะครับ
เสียจังดอกจอมโพด
ดอกเดียวโอ้ยแห้งดอกไงครับตัวนี้ จองครับ
มีอยู่บ่อันตัวอื่น
เอาเลิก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  มาขาย ยกให้เบิ่งแหน่ยกให้เบิ่งแหน่ ดอกไงครับพี่น้องเอ้ย ทำใส่ปุ๋ย โอ้ย
เหยียบแล้ว
เหยียบเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ โอ้ยยันยันแต่ปันกันอยู่เด้อแบบนี้เด้อ
อืมตัวเองจะได้ซื่อ
เออตัวนี้จะถ่ายสิพี่น้องเลย
<laughs>
โอ้ยเกือบเหยียบ
ต้องใส่เหยียบได้อันตีนดังกุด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 อยู่ไหม
พวกมาซื้อกันเลย
อืม
ปัน เฮ็ดละโงกไง โอ้ยเฮ็ดละโงก สี่ดอกช้อนกันดอกบักใหญ่บ้านมาเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง ดอกเดียว โคโลอยู่นี่ เออฟู บริโคโลแล้ว
ตายตาย คุณปุไร การมันใหญ่สุด
ซับจนบ่ขาดพี่น้องเอ้ย กะใหญ่พอ ได้ไปแล้วพี่ อ๋อพี่น้องเอ้ย อ๋อ สั่งมามวนมาซอยพี่น้องโอ้ย ระวังเด้อ
ลองซับ
เห็นอยู่ว่าดอกเห็ดพี่น้อง พี่ พี่พี่โอ้ย ช่างเป็นตาสะอ่อนแท้ เต็มคู่เต็มแหละพี่น้องไอ้หมูนี่ โอ้ยอยู่เทิงโพ่นก็ออก อยู่อ้อมออกอ้อมโพ่นเลย นี่ เสียงยังดังพี่น้อง
สิดันไปเอาตัว เอาละ
อ๋อพี่น้องพี่น้อง โอ้ยซับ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 
ซับมือ
บ่ ขึ้นหมุนใช่ปะ
มันบอกแต่มัน มันบ่ได้พอดี
นี่เป็นทางขาวผมด้วยนะ ทางไหน
สิไปทางเห็นก่อนเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โคน อ๋อผมพี่น้องเอ้ยดอกเห็ดนะ ผมตาเสียอ่อนทำไม โคน โคนโคนโคน โอ้ยจะทางนี้แห้งดอกไงครับผมพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จนหมดเจ้าหน้าชีวะ
อืมก็เลยถงยางเดียว
อืม จนหมดเจ้าหน้าชีพากเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่หัน โอ้ อีพ่ออีแม่เฮ็ด ซับออกด้วยนะกกอันนี้ อืม ซับแต่งามันออกอ่า
อีนานแต่ก็มันมันเลย
ปีนี้ปีนี้ประมาณเนาะ
มัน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 
โอ้
สิถามหมู่นี่หมู่
อืม ปล่อยกับสองโมนี่ <laughs> พี่น้องพุ่นพี่น้อง
พี่น้องสิเหยียบแล้ว
พุ่นพี่น้องพุ่นเกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เต็มคู่เลยพี่น้อง
เอาตื่นคนบอก
เลือกก็ จะคุ้งเหงามันหลด คุ้งเหือนมันหลด ปันวาชับน่ะยุ่งยังไงเนาะ เก็บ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  อยู่น้ำก็พออยู่น้ำพี่น้องเอ้ย
เอาเบิดเอาเบิด
โอ้โห
เอาเอา
หักยามันหักบ่ได้ขาด ไม่เคยเชียร์ลงเมื่ออยู่เมื่อกี้ เขากับบ่ขาดแล้วเนาะ
จริงเนาะ
ใช่ ไงอะไรพี่น้องเอ้ยชัดจดจวด เบิดบ่บัดนี้
เห็นตะบิดเห็นไม่นี่แหละ
พี่เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพุ่น พออีแม่ดอกเฮ็ด
โอ้ยลงเลย
หมอยลงเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น เฮ็ดคอนโดเลยพี่น้อง อยู่ในภูในผา
มันก็มาเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้มันจะแม่นชุดยอด อยู่ยังท่านดับเบิลจุพี่ สองดอก ก็สิย่างอยู่แหละ เอื้อนว่าบังอีกเอื้อน บ้านเราได้ แม่นบ่ดอกมันเด้อขานเก่าเนาะเนาะ
อืม จ้ะ
โอ้ยน้ำ
เอาดอกไปแล้วบ่ดื้อ บ่ดื้อซับไปสิ
น้ำกอแขน เมื่อยพี่น้องเอ้ย มือก็เจ็บนี่ เบิดละพี่น้องไอ้โมนี่ เดี๋ยวเฮาสิ รอเบิ่งอีกเนาะรอเบิ่งอีกหน่อยหนึงแต่ว่าบ่มีก็สิได้กลับเลยพี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบใจเด้อบ๊ายบาย